เอาเชี่ยเฮ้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 ยเกินไปเฮ้ยเกินไป เฮ้ยเฮ้ยโคตรโชคดีเลยเกิด
อะไรวะ
เช็คมาเจอบ้านสองชั้นเจอบ้านสองชั้นเจอบ้าน
อะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
เจอบ้านสองชั้น บ้านสองชั้น
มึงเล่น
มีเตียงปัญหาคือเกิดมาแม่งโดนตีเลย ตีอะไรเฮียตีนซอมบี้ไงตีนแบบซอมบี้ไงตีนไอ้ตีน
มึงเล่นแบบอะไรเนี่ย มึงเล่นแบบซอมบี้ไม่บอกกูเลย
<laughs> ไม่บอกคือไม่รู้ไม่บอกคือไม่ผิดอย่าค้างดิอ้ายเจี๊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 ย
ได้
อ้ายเหี้ยโอ้โอ้
เลย
ตรงตีนเต็มเลยตรงตีนเต็มเลย เกิดมาโคตรโชคดีเลยแต่คือปัญหาคือแม่งมีแต่ตีน โอ้ hell no help me please รีบเข้ามาก่อนที่กูกลายเป็นศพอีก
เหี้ยลงก่อน
เดี๋ยวเข้า
กดเข้า มันกำลังหมุนเลย
โอ้ตายห่า
เอาไอ้สัตว์เด้ง
ไอ้อย่าเด้งดิขอร้องกูกราบตีงามเลยกูขึ้นไลน์
เหี้ยแล้วมัน
ไอ้เหี้ย ไม่หันละมั้ง
จอยนิ่ง กูกำลังโดนเด้งอยู่
ไอ้เหี้ย
นะตายนะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้เหี้ย กูเป็นบาร์โกเรนเนอร์เลยกูรันเนอร์
เอาไอ้ กูกำลังจอยใหม่
กูวิ่งทั้งวันนะบอกเลยในบ้านก็มีข้างนอกก็มีเอาไงทีนี้กู ให้มันออกมาก่อนด้วยกัน
เอาไงดี
ทำดีทำดีเดี๋ยวอย่าแหลกอย่าแหลก เหี้ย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  เข้าบ้านไปเคลียร์ในบ้านหน่อยเข้าไปเคลียร์บ้านหน่อย ไม่ดีกว่ารักที่มาหาเลย อ้าวโหใครวะอ๋อเป็นศพไปแล้วนี่หว่า <laughs> เกิดมาเป็นศพเลยมึงเอ้ย
อะไรวะโอ้ยเหี้ยอะไร
<laughs>
เรื่องอะไรเนี่ย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้หนุ่มเข้าบ้าน
เอาแล้วเหี้ย
เข้าบ้าน
วิ่งเลย วิ่งเลย
ไม่ได้เด็กกูหรอกกูรอดแล้วเซฟด้วย
มาทางไหนเข้าทางไหน
เข้าข้างประตูไม่ได้เข้ามาข้างในไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นก็กดจิ้มมาเมียแล้ว
ปิดประตูดิปิดประตูปิดประตูปิดประตู กดเตียงกดเตียงเตียงกดเตียงกดเตียงมีสองเตียงกดเตียงไหนก็ได้ โทษทีโทษที
ใหญ่
มันไม่ใช่ดาบ ไม่มีไม้
โอ้ย
รถดิรถดิ
จะตีทำเมีย ใหญ่มุมกูต้องตีใหม่เลยคุณเลย
โทษที โทษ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  ช่วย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 
เอ้ยเหี้ยมึงตีหนึ่งไปไหนเนี่ยไอ้สัส
ถ้าอยากตีมเร็วกว่าใช้มือตีมโคตรนานเลย
นะ
ที่นานจริงๆ
แตก แตก นิดนึง
เดี๋ยวย้ายเตียงขึ้นข้างบนแล้วกันย้ายเตียงย้ายกล่องขึ้นข้างบนแล้วกัน ย้ายเตียงนี้
กล่องโอ๊ย
นะ
ได้ก็ ข้าว
อืม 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 แหลกแหลก
พี่เอาอ่านเอานี่ไปดู สมุดโลกัน โยนสมุด
อือหือสมุดเต็มเลย เดี๋ยวขุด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 ไม่ต้องกด
เมล็ดพันธุ์ทอง ผมมีเมล็ดพันธุ์ราก โยน
โอ้ยแหลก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 
ถ้ากูได้ทอดทำแล้ว
อย่าเพิ่งแหลกดิอย่าเพิ่งแหลกดิไอ้เหี้ย ตรงไหนดี
ครับก็ครับ ขวาน
ปัญหาคือนอนกูวางเตียงไหนดีวะ วางเตียงนั้นแล้วกัน
นอน
อ่ะนอนเตียงนี้นอนเตียงนี้แล้วก็ไม่ดิเดี๋ยวย้ายเตียงนี้
นอนกูต้องชุดใหญ่กว่ามึงเนี่ย
ขุด
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ซอมบี้เหรอ
โอ้ยมันมาเข้ามาได้
เจเนน มึงตีเองมึงตีมันตีมัน ได้ที โอเคแล้วกล่องเอากล่องมาวาง เรียบร้อยเก็บของได้เยอะเลย โอ้มีอันนี้ลูซิ่งกับไฟชั่นกับโปรดิชั่นระเบิดแล้วก็ ถ่าน แล้วเก็บคาร์พอตแล้วกัน โอ้เฮียโหเฮีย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  เฮ้ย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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ กูไม่ได้เสียเตียง คลิปอิสก่อนคลิปอิสตีนะคลิปอิสตีนะตีนตีน ไปประตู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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหเต็มเลยกูแตก อุ้ย เฮ้ยเกิดบนต้นไม้โอ้โชคดี ต้นไม้โคตรโชคดีเลยข้างนอกก็ต้นไม้ มือจะมืดแล้วอะจะมืดแล้วอะเอาไงดี
แล้วมึงก็เข้าบ้าน
เกือบแตก
เออกูรู้งี้
นี่อะไร ต้องขุดข้างบนขุดข้างบนไม่ได้ขุดข้างล่างมันขุดข้างล่างขุดข้างบนนี่แหละ ข้างบนอ่ะขุดข้างบนอ่ะขุดข้างบนไว้ ที่ไหนดีเอาเตียงอ่ะเตียงคู่แล้วกัน
รอแป๊บนึง
โอเค เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เออ
แล้วอุดข้างบนนะอุดข้างบนเอาเก็บของไว้
เยี่ยมมาปีนได้
เออมันเป็นแมงมุมอ่ะมันคือแมงมุมเวอร์ชันแบบซอมบี้อ่ะ มึงจะเข้ามายังไง
เฮ้ย
ขุดลงมาระวังนะขุดลงมาระวังถึงอยู่ ขุดตรงนี้หนึ่งอัน กับตรงนี้อีกหนึ่งอัน
เฮ้ย
เอาแล้ววางไว้นี่วันหนึ่งวางไว้ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง ปลอดภัยว่ะ
พี่ ที่คนครับ
จัดไปหนูอ๋อมีในกล่อง
นึงนะผมไปฉี่ก่อน
อ้าว
ไม่
เอ้ยมึงไม่ได้อุดข้างนอกไว้อ่ะ ซอมบี้ขึ้นมาเลยอ่ะ ข้างนอกมีข้างนอกอยู่ ข้างนอก
ข้างนอก
มีดินที่มึงอันนี้อยู่ไงมันก็เลยนี่มา
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเยี่ยวครับ
อือฮึ เดี๋ยวครับภาพแต่เดี๋ยวย้อนแป๊บนึงนะครับ
มีเหล็ก4ก้อนนะเอาไปทำอะไรดี
เหล็กสี่ก้อนนะไม่รู้ดิเหล็กสี่ก้อนใช่ไหม
เออไป โยนไปแล้ว
พี่แอ๊กไง แป๊บนึงนะขอจัดของก่อน
เออพี่แอ๊กไง
เดี๋ยวขอจัดของก่อนนึงจัดของจัดสีก่อนจัดสีก่อน อันนี้สอง เหลือไว้อันนึงแล้วกัน ไม่อย่างนี้
ไม้ที่บ้าน
แล้วไม้สองอันเสียวศูนย์ ครับแก๊ก เราเหล็กแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างทำเหมือนเดิมข้างล่างทำเหมือนเดิมนะข้างเหมือนครั้งที่แล้วนะ เราทำเป็นห้องแล้วก็ขุดลง
กูยังไม่ได้ไปแอ๊กเลยกูจะขุดลงซะแล้ว
เดี๋ยวกูเอาให้ดูทำให้
เฮ้ยคิดไงทำรั้วรอบบ้านวะพี่
จำเป็น
ใช้ดินเท่าไหร่วะควรดินเท่าไหร่ สัก2กองพอไหม
สอง สี่กอง
4กองเลยเออ
สี่กอง
ไอ้มึงมาขุดไอ้บล็อกมันเก่งกับลงไม่ได้
อะไร
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยตกใจหมดตกใจหมดเลยโทษที
ก็โดน
ที่ถ่ายไป
บล็อกนั่นแหละเออ
แล้วก็เราทำตรงนี้ไว้
กูขุดอุโมงค์อ่ะ
ไม่ต้องละขุด วางเอาดินเอาวางไม่ต้องเอาดินวางไว้ตรงนี้เอาดินวางไว้ตรงนี้เลยกำแพงไว้เพราะว่า ไว้ให้ขุดหินเอาดีกว่าหินดีกว่า เอาไปเลย2 อัน เอาเหล็กเดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึงเออเดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึง
อันเลย
พี่คือว่าพี่จะทำแบบเดิมอะแบบเดิมอะจำได้ไหมแบบเดิมอะ
อ๋อแบบนั้น
เออให้ซอมบี้ลงมาแล้วมึงทำแบบเดิมเลยเดี๋ยวกูจะทำคาบันไดลงไปให้ ขึ้นมานอนก่อนไหม
นอนมืดแล้วเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยติดหินเหี้ยนี่อีกแล้ว ขุดเลยกูไม่แขกเลยเนาะ นอนพี่นอนเตียงไหน
นอนตรงนี้ นอน
อาทิตย์อยู่ปะเนี่ย
อัดคลิปอยู่ดิ เอออัดคลิปอยู่
อาอยู่เออ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ อัดตั้งแต่ต้นเลย
ไอ้เหี้ยที่ เก็บ
ของวุ่นวายตอนทำว่าตอนแรกอะมันคือสีสันด้วย
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูเปิด
<laughs>
มาไม่เห็นเหี้ยอะไรเห็นแต่ซอมบี้โล่งๆอ่ะ
เปิดมาไม่เจอศพอะ <laughs> เปิดมากินตีน
เปิดมาไม่เห็น เมื่อกี้เห็นแต่ซอมบี้
หน้าศพข้างนอกสองศพอะ
แล้วกูก็กลายเป็นหน้าจอแดงเลยแล้วก็ตาย
<laughs> กลายเป็นศพใครไม่ทันรู้ตัว
เหี้ยเลย
เหี้ยโคตรโคตรอนาถเลย จะทำหน้าประตูทำตรงไหนดีวะ
พี่ได้ลงมัด
เออลง
ไม่ทาน ไม่ทาน
อู้
เฮ้ยกูเป็นคนเอาถ่านแล้วตอนเนี้ยกูเป็นคนเอาถ่านไปเงี้ย
ต้องเอาถ่านนะเราจากนั้นเป็นตรงเนี้ย
เอาถ่าน
ก็เดี๋ยวห้องนี้ห้องกับห้องใหญ่ๆเนาะห้องใหญ่ๆแล้วก็จะทำเป็นที่ปั๊ม ซอมบี้ฟาร์มซอมบี้ส่วนเองก็ขุดลงไปเงี้ยขุดลงไปเป็นบันไดเหมือนเป็นขั้นบันไดอ่ะ
เอาหินไม่ได้เอาหินไม่ได้
อยู่กับเองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอา
มึงก็
โต๊ะคราฟลงมาเดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟลงมา
เอา เป็นจะทำอะไรพี่เป็น ทาน
โต๊ะคราฟลงมาข้างล่างแล้วกันนะตรงเนี้ย อ่ะครับ
กูที่
เอา แล้วก็เดี๋ยวพี่ขุดอันนี้เอง
น้อยเนาะหินเอาหิน
เอาก็ได้
พี่เชื้อเพลิงนะ
ก็ได้เหมือนกัน
มันขุดช้า ไม่ชอบ ไม่ชอบทางลงนี่แบบมันหัวติดอะไม่ชอบเลย นี่มัน
ได้อยู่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  โอเคได้อยู่เนาะน่าจะได้อยู่แหละเนี่ยอย่างงี้ได้อยู่ พวกกูเสียวซอมบี้เกิดมากเลยซอมบี้เกิดในนี้ชิบหายไว้บ้องอ่ะ
น่าจะได้
ถ้ามันเกิดใต้บ้านอ่ะมึงคิดดู เดี๋ยวทำไม่เป็นไรมีปัญหาเยอะเลยนะเดี๋ยวเอา ปัญหาคือไม้หมดแล้วเดี๋ยวต้องไปตัดไม้
เสียสละ
กูเอง
เออ เนี่ยเจอกาวเวลอะ
เป็นทำอะไรสองชั้นใช่ไหมได้อยู่
เอาหินมา ทำไมต้องขุดกันเยอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ โอเค เดี๋ยวขอ จัดติอันหนึ่ง เก๋อยู่
เออว่ะ
ของได้แล้ว
นี่มันจะขึ้นมาไม่ได้
ไอ้เหี้ย คือตรงเนี้ยมันหาคือตรงเนี้ยมันมีเขาอยู่หลังบ้านเราอะมันขึ้นมาได้เว้ยมันเข้ามาได้เว้ย ไหนพาให้ดู ตรงนั้นครับบันไดก่อน ตรงนั้นโอ้โหบันไดธรรมชาติ ทำรั้วอย่างหนาเลยเอ็งเห็นใช่ไหมตรงนั้นอ่ะเอ็งอยู่ตรงนั้นเอ็งต้องเห็นอยู่แล้ว
อืมเห็นอยู่
นั่นแหละต้องทำอะไรตรงนั้นก่อน เดี๋ยวเราต้องเอาบันไดครับบันไดก่อนแป๊บนึง ครับบันได
หินหมดแล้วอ่ะ กูไปขุดหิน
ขายซะหมดเลยเองอ่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไงก็เลยใช้
อีกเดี๋ยวก็มันต้องใช้ตอนเราจัดการทำฟาร์มอ่ะตามทำฟาร์มซอมบี้
ใหม่ก็ได้ โหลึกนะเนี่ยกูขุดไปสักไอ้เหี้ยกูขุดโคตรลึกเลย
ก็ดี เราเลยบางคอได้เยอะเลยนะเดี๋ยวมันขึ้นมาได้หายไวโป่งแน่ๆมึงเอ้ย กูเสียสิ่งที่เก๋ที่สุดแม่งเกิดในบ้านนี่แหละถ้าเกิดในบ้านปัญหาไม่ใช่อยู่ที่บ้าน
เย้ ไม่ใช่เหี้ยแต่เป็นเหี้ยม
มันเหยียบมันจะขึ้นมาเรามันจะขึ้นมาจิ้มเราตอนเรานอนอยู่
ก็มันสงสาร
เออ
เฮ้ยเหี้ย
ตามเพื่อนไหนอยู่วะทางนี้ โอ้โห ทางขึ้นสองทางเป็นรั้วไว้ล้อมไว้ นี่นำที่ล้อมรั้วไว้เอาเป็นเปลี่ยนเป็นสลับไหม สลับน่าจะง่ายกว่า
แบบก็ได้แล้วแต่ตามแต่ โอ้แล้วขึ้นอย่างไกลอ่ะ ไอ้เหี้ยขุดไกลเกิน
เอ้ยเป็นสลับมันต้องทุบหรือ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 ทุบก่อน ไม่ได้เหมือนดูกำแพงนะทุบเพื่อมันจะเอามาหลอกกันไว้
จะไปดูดีแล้ว
เออ
ไอพี่เราจะสร้างป้อมปราการบรรลัยกันสำเร็จพี่ลองพูดดิบรรลัยกัน
ป้อมปราการมันรายการเนอะ
ไอ้เหี้ยพูดตาม
ยอดเยี่ยม
ยอด
โอ้โหแม่งซอมบี้เต็มเลย
เต็มเลย
เออดิโอ้โหแม่งมันขึ้นมาได้พีหายแน่ๆ แม่งเกือบ100ได้มั้ง เสียดายมากเสียดายมอดได้บอกวันน่ะแม่งบั๊กถ้าไม่บั๊กกูเอามาแล้ว
เกือบร้อย
มันไม่ได้บอกแค่วันนั้นบอก entity ด้วยพวกซอมบี้อ่ะพวกซอมบี้วัดม็อบอ่ะ มันบอกหมดเลย กูว่าเลยอยากรู้มันมีเท่าไหร่แต่มันไม่บอกไงตอนนี้มันไม่บอก ถ้าไม่ติมัน bug กับ mod ปืนอ่ะ แต่ไม่มีหมดโลกซอมบี้ไม่มีปืนก็ยังไงอยู่ก็เอ๊ะอยู่ให้ก็ได้วะ
แล้ว mod ปืนแม่ง craft ยากด้วยเนาะ
มันก็
แล้วแม่งแต่แม่งต้องยิงหลายทีด้วยอะต้องยิงหลายนัดอะแล้วแต่ละนัด craft อย่างยาก
ความจริงมี mod ปืนอีก mod หนึ่งนะซึ่งมันโคตรดีแต่ว่าปัญหาคือ มันต้องแลก
บัก
มันต้องแลกมันไม่ bug มันต้องแลก นั่นแหละวิลเลเจอร์
แล้วในโลกมีวิลเลเจอร์
มันถ้ามันมีอะกูจะเอามาเลยแต่มันไม่มีไง
ยากเขาก็เสกไงพี่
เสกกับผี
เดี๋ยว
นี่ทำได้นี่หว่า ตรงยุ่งยากกว่านะก็คือต้องไปนรกแล้วก็หาซอมบี้วิลเลเจอร์ตัวหนึ่ง
ยังไง เสกได้
ไม่รู
โกงนิดเดียว้ โกงนิดเดียวเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
ปัญหาคือ mod อันเนี้ยมันยังไม่ดีเท่าไหร่ไงไม่ใช่คือตัวปืนนั้น bug เว้ย mod ที่พี่เอานะให้ดูอะที่มันปืนยิงกับยิงยังไม่มี damage อะ ถ้าเราลงนรกได้อะทรัพยากรไม้ก็ไม่ใช่ปัญหาเว้ย
อืม
เพราะมัน craft stick ได้ไหมในนรกอะ แต่ในนรกเนี่ยกูไม่รู้ว่าเขา up เป็นแบบเป็นมีซอมบี้ไหมไงถ้ามีซอมบี้ก็นรกก็ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยทั้งนั้น
อย่างน้อยในนรกก็ใช้ปืนได้ไง ขอทีหน่อยดิไม่ต้องหรอก แล้วในกล่องก็ได้ แย่ เดี๋ยวต้องหาเวลาไปจัดการซอมบี้สักหน่อยแล้วเนี่ย
จัดการซอมบี้อันตรายถ้าตกไปพี่ว่าตายปะ
เอมีเลย
เหลือจะเหลือแค่อะไร
อย่างเงี้ยเป็นซอมบี้แค่นี้เว้ยให้เป็นซอมบี้ในคอมอ่ะมาซอมบี้ในคอมอ่ะไอ้นั่นอ่ะซอมบี้อโพคาลิปอ่ะ มาซอมบี้อโพคาลิปอ่ะ มันทุบบล็อกได้มันต่อบล็อกได้อ่ะ
ไม่รอด
คิดดูมันต่อบล็อกได้มันทุบบล็อกได้อ่ะเอาไง
ค่อนข้างเก่ง
กูไม่เล่น
แบบ
อย่างน้อยมันก็เอ๊ะอ๋อโอเค ยังดีมันวางบล็อกลาวาไม่ได้ แยกกันต่อ แค่เดียวพอแล้ว แค่นี้แหละ
จะพอหรือ
พอแค่นี้แหละ
ต่อแบบอะไรไหม
พอแล้วเอ้ย
ไม่
ไปเอาไม้ใช่ไหมต่อไปเอาไม้ก็ได้ ต่อไปเอาไม้
<laughs> ไม้ของกู
เดี๋ยวพี่
โอเคเราจะไม่แหละหาไม้ไงพี่ ที่มีขวานไหม
เดี๋ยวพี่ตัดเองพี่ตัดเองพี่ตัดเอง ตัดเองพี่ตัดพี่ตัด <laughs> วางกันทำไมวะ วางกันทำไมวะ เอาใส่มาใส่มาให้หมดเลยเอาหินมาให้หมดเลยแหละ
เหี้ยมันเด้งกลับมาทำไมกูบล็อกเลย โอ้เด้งกลับไป
โยนลงมา
ไอ้เหี้ยกลัวตกเสียวอ่ะ พี่เราต่อเป็นน้ำไง ออกทะเลไงพี่
เออ
ออกทะเลไงพี่
มึงทะเลก็ไม่เหลือมึง กูล่วง
ของทั้งหมดของกู ตายปะ
ไม่
ไง
ยังกูยังอยู่กูยังอยู่ยัง กูโลภกูโลภกูโลภ
กูรอชื่อเด้งอยู่เลย
กูโลภกูโลภกูโลภกูไม่รู้แล้วกูไม่รู้แล้ว เกือบ วิ่ง
รอด
ยังรอดอยู่
กูถามว่ารอดกูรอดยาง
ยังรอดอยู่ยังไม่แตกยังไม่กันปุ๋ย
แล้วเข้าบ้านอย่างทันไหม
เข้าทันอยู่
ทันโอเค
คือตัดได้แค่แบบไปบนอะบนอะคือแต่ทั้งต้นมันคือไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่งั้นจะร่วง เอ้ยเป็นเราเป็นปลวกได้ไงวะ แทะไม้แทะไม้หล่นบน
ไม้ไว้ เออ
สีเขียวมันจะเป็นยังไงวะเป็นท้ายปลูก ไม้ขาวไม้ขาวก็ไม่แปลกหรอกโอ้ย มีเหตุด้วยเว้ย
โอ้ไก่จังวะ
โอ้โห
โอ้ย นะ
อย่าล่วงนะมึง บล็อกเดียวก็ต้องการอ่ะเนี่ยมันมีหล่นบล็อกนึงอ่ะอยากได้อ่ะ อยากได้บล็อกนึงอ่ะเดี๋ยวแม่ง
ไอ้โลภโลภอย่าโลภไอ้สัตว์
กูโลภไปแล้วกูก็เลยล่วงไง
ไม่งั้น
อยากตัดทั้งต้นอยู่นะแต่แบบตัดทั้งต้นแล้วกูล่วงไปก็ชิบหายนะบอกให้
เราจะเสียทุกอย่างอย่าทำอย่างนั้น
ไม่ต้องห่วงอย่างน้อยก็
ไม่พี่
อะไร
เราพอตกมาแล้วก็หา รู้ได้นะพี่
มันจะสามารถอันนี้ได้ไง
มันเอาไว้ มันจะเอาไว้ทำอะไรได้วะ
จำไม่ได้เหมือนกัน มันคัดสลับมาซะเยอะเชียวมึงเอ้ย
มีอะไร
มาทำอะไรเนี่ยสลับเยอะๆอย่างเงี้ย
เอาแบบต่อบล็อก
ก็ดีอยู่
ต่อบล็อกนะพี่ สร้างบ้านไงใช้ slab สร้างบ้าน มันเกิดบน slab ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ดี คือบริษัทไปได้ มั้ง ไม่ได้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 
ไม่ได้
รถเจ็บปกติคือไม่ได้เว้ยแต่ ไม่แน่ใจ ไม่ได้ไม่ได้แหละถ้ามันได้ก็คือไม่เล่นน่ะ ไม่เล่นกูวางกูมือถือเลย เฮ้ยเดี๋ยวขุดเหมืองได้ดีกว่า หรือนอนดีวะ
เช้ายัง ไอ้มืดยัง
มืดแล้วเนี่ยขึ้นมานอนเร็ว
ไอ้ทางขึ้นโคตรไกลเลย กูเกลียดจังเลยทางขึ้นไกลๆเนี่ย
เดี๋ยวลงเหมืองเดี๋ยวลงมาทำเหมืองด้วยพรุ่งนี้ลงมาทำเหมืองด้วยไม้พอแล้ว
เฮ้ยขึ้นนานยืด
ยืดจ้าได้เหอะ
เสียดายไอ้ skin นั้นเถินลงไป skin อันนั้นน่ะ ไอ้ skin ตัวสีชมพู
เห็น skin พี่ไหมเห็น skin พี่ไหม
เห็น
เออดี skin นี้คือ
เป็นไง
skin หลักพี่เว้ย skin หลักพี่เป็น skin ที่ชอบมากเลย
ไม่เชื่อ เห็นมาแล้ว พี่ตื่นยัง
เพราะใน Roblox พี่ก็ใส่หน้ากากไงในนี้ก็ได้ใส่หน้ากากไหนใส่หน้ากากก็เอาหมดอ่ะ
โอ้อยากสวยเลยว่ะโคตรเท่ โคตรเท่เลยว่ะการขุดเหมืองแบบเท่ เวทขุดไอ้เหี้ยแร่ copper นี่ดิ
แล้ว copper ก็จำเป็นอยู่นะได้
มาขุด copper เนี่ย
copper ก็จำเป็นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นเดี๋ยวไปครับเอาท็อตเอาไม้มาด้วย คือจำเป็น สิดีกว่า
ไอ้เหี้ยมึงจะเพิ่มงานให้กูเออ
เราเล่นเชี่ยงขุดเดี๋ยวกำลังลงไป แม่งกดตรงนี้อีกแล้ว ไม่แน่ใจ กำลังลงไปเรียบร้อยได้แล้วทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวครับพี่แอคหินด้วย โอเค
เออเอา pickaxe มาด้วย
เอาหินมาหน่อยเอาหินมานิดนึง เอาเอ็งนี่เอาไปครับสลัดเยอะเลยแม่ง คือว่าถ้าวางคือต้องล้อมรั้วบ้านถ้าประมาณ64บล็อกอะห่างกัน64บล็อก
เฮ้ย แร่ที่ขุดแร่ดิ
ต่อแป๊บ โอเค
ยังไม่ลืมไป
Let's go เป็นโคตรกันระเบิดไปลงไป
เลยนะ
ยิงเรายาวให้เอายาวยาวยาวเลยมึงเลย เข้าสู่ช่วงหน้าเบื่อนั่งช่วงขุดเหมืองช่วงหน้าเบื่อ โอ้ยแม่งโอ้โหนี่ขุดอันนี้ขุดเกินไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้
แต่เพลง มันกิกกากกูไม่ชอบไอ้เหี้ยมันไม่สวย
เออโอเค เพย์บ็อกฟรีไม่เป็นไร เดี๋ยวยาวเอายาวยาวหาข้างมาอยู่เนี่ยเสียงซอมบี้เต็มเลยเนี่ย
พี่จะ เราไม่มีดาบนะพี่
คุณครูได้เห็นเฉยๆแล้วค่อยกลับไปคาบดาบมันก็ได้
เดี๋ยวทำ
ขุดลงดิ เสียงมันดังอยู่ข้างซ้ายมากเลยอะ ข้างล่าง ล่างจริงด้วย งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนในถ้ำแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยหาทำก่อน ถ้าแหลกอย่างเงี้ยคือซอมบี้ต้องเยอะมากแน่ๆ หาทางมาให้ได้เยอะก่อน
เนี่ย
โอเค จุดต่อไปจุดต่อไป มันอยู่ข้างล่างอ่ะเสียงใกล้ๆมากเลยอ่ะ เสียงใกล้มากเลยเนาะ เสียงเขาโอ้ยเสียงดังมากเลย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูอย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะ เหี้ยเจอไปกูเสียววูบเลยมึงเอ้ย เราจะทำฟาร์ม spawn monster เว้ยซึ่งแม่งซอมบี้ในมอนเนี้ยมัน drop ทุกอย่างมัน drop เหล็ก ฟาร์มเหล็กเว้ย โชคชัยฟาร์มโชคชัย
เดี๋ยวเรา ทำทางไปก่อน
เออ ปัญหาคือต้องการถังน้ำในการเอาน้ำมาวางเนี่ยแหละ เสียงน้อยมากเลยเนาะมั่งแม่งไม่น้อยเลยเฮียแม่งอย่าง มีความโชคชัย ความโชคชัย กลับ
ปิดได้ไหมน้องปิดวัน
เออกลับนานกลับโอ้โห นาน นอนกลางคืนแล้วเหรอโอเค โอเค
นะ
โอ้โหมึงดูข้างนอกดิ ไอ้เหี้ยแม่งตา
เนาะ
นอนด้วย